สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอีกแล้วนะครับผมไทยจะพาไปทำบุญพิธีพุทธาภิเษก เหรียญรุ่นสุขใจนะครับผม ของวัดพยาญาติ วัดพยาญาติตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม โดยการนำการพิธีปลุกเสกครั้งนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จาก ท่านเจ้าคุณพระอธิการใจนะครับทิตา จาโลนะครับ วัดพยาญาติครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ เพื่อสร้างขึ้น จัดบูรณะปฏิสังขรณ์เมรุ วัดพยาญาตินะครับผมอนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมพิธีปลุกเสกก็เมื่อวันที่ 11 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมานี้นะครับผมที่ได้ปลุกเสกเพื่อสมทบทุนสร้างเมรุ วัดพยาญาตินะครับผม สาธุสาธุสาธุชมร่วมกันนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติไทยบุญสาธุชนทุกท่านครับบางช่วงบางตอนไทยอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพนะครับเพราะจะไปขัดแย้งแทรกแซงกับพิธีอันเป็นมงคล ที่พระนุเถรานุเถระได้นั่งปกอยู่ภายในวิหารแห่งนี้ด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุชมร่วมกันนะครับเพราะเป็นพิธีมงคลการพุทธาภิเษกครั้งนี้ครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็จะไปชมในเรื่องการ เมนนะครับผมที่ช่างกำลังบูรณาการหรือกำลังต่อเติมก่อสร้างติดตั้งเตาเผาอยู่ในขณะนี้นะครับผม ไปชมร่วมกันครับด้านเมนที่จะกำลังก่อสร้างใช้ต้นทุนเท่าไหร่อยู่ในเนื้อหาของคลิปเลยครับผมชมร่วมกันครับ ครับขณะนี้ฝ่ายช่างกำลังต่อเติมหรือจัดระเบียบการ ก่อสร้าง เพื่อให้ดูแลสวยงามพร้อมใช้ สว่านหรือหินเจียขัด หน้าเตาเผานะครับผมเพราะเป็นซิงค์หรือ แผ่นฝาปิดสแตนเลสครับชมร่วมกันนะครับผม
ครับท่านผู้ชมครับ ระบบเตานี้เป็นระบบสอง ช่างบอกว่าเป็นสองระบบหัวเผาใช่ไหมครับ ระบบข้างบนนั้นเป็นระบบควัน
ระบบเผาควัน
เผาควันแต่ข้างล่างนี่คือเป็นระบบเผา
เผาแล้วเผาสด
เผาจริงใช่ไหมเผาจริง ตัวบนนั้นเป็นตัวดูดควันนะครับผม
ตัวนี้มันไร้มลพิษ
ไร้มลพิษนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ งบประมาณตัวนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่ครับการซ่อมแซม
ล้าน ทำสีด้วยตกล้านสี่
ตกล้านสี่ ทั้งทำสีด้วยครับทั้งหมดตกล้านสี่นะครับผมเตาเผา ครับ โอเคครับ เพื่อเป็นสะพานบุญครับเตาเผาข้างล่างนี่เป็นเตาเผาที่ เผาจริงครับเผาสด ส่วนด้านบนนั้นคือเป็นตัว ดูดควันครับมลพิษดูดทั้งออกไปข้างบนครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดท้ายคลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ใช้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับ สำหรับท้ายสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับผม ท้ายสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับ